สวัสดีค่ะ ช่อง JK โน ค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ คลิปนี้นะคะ JK โน มาแนะนำเป็นที่ดินนะคะ ราคาไร่ละ สองแสนเก้าหมื่น บาทนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ เป็นเจ้าของขายเองนะคะ เขาไม่รับนายหน้านะคะ ต้องการขายด่วนมากๆค่ะ เจ้าของขายเองเนาะ ที่ดินบริเวณบ้านผ่านศึก ที่ดินจำนวน สี่ ไร่นะคะ ราคาไร่ละ สองแสนเก้าหมื่น บาทนะคะ มีโฉนดนะคะ ตามรูปเลยนะคะ โฉนด ราคาต่อรองได้นะคะ ติดถนนคอนกรีต มีไฟฟ้าผ่าน ผ่านที่นะคะ แล้วก็ที่ดินดีนะคะ เหมาะสำหรับจะปลูกบ้านก็ได้นะคะ ทำการเกษตรก็ได้นะคะ วิวสวยๆนะคะ ท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อเจ้าของได้โดยตรงนะคะ เบอร์โทรผู้ขายนะคะ เราใส่ไว้ที่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะคะ โทรคุยต่อรองเจรจาและนัดคุยหน้าผืนที่ดินที่แบบว่าสถานที่จริงได้เลยนะคะ พิกัดน่าจะอยู่จังหวัดอุดรธานีนะคะ สำหรับที่แปลงนี้นะคะ ใช่นะคะ ตามใบที่นะคะ อุดรธานีค่ะ สนใจเข้าไปรับชมที่กันก่อนได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ JK โน ก็ขอลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยว JK โน จะหาคลิปดีๆมาแนะนำให้ทุกท่านได้รับชมกันอีกนะคะ คลิปนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ